ทุกคนสังเกตเห็นอะไรในคลิปนี้ไหมคะ มีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่ะให้ดูใกล้ๆกันชัดๆค่ะ กรอบหน้าของหลีตอนนี้คือคมกริบทำหน้าได้เดือนกว่าคือชอบมาก วันนี้หลีจะพาทุกคนไปทำโปรแกรมหน้ายุงอันโด่งดังกับพี่หมอกลางแห่งเดอร์มาทิสกันค่ะ โปรแกรมเฉพาะที่เดอร์มาทิสเท่านั้น แล้วก็พี่หมอตัวจริงคือจะบอกว่าผิวดีมากน่ารักมาก พี่หมอละเอียดสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยเครื่อง Ulthera นะคะ พี่หมอก็จะยิงลงไปชั้น SMAS ชั้นเดียวกับที่เขาดึงหน้าเด็กกันค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดชั้นไขมันชั้นคอลลาเจนต่อกับเครื่อง Ultraformer MPT คือทำไปเมาไปกับพี่หมอคือเพลินมากดูจากสีหน้าได้เลยคือมันเป็นเจ็บแบบทนได้ค่ะทุกคนชิลมาก และยิ่งเครื่อง Ulthera เครื่องใหม่นะจะบอกว่าแทบไม่รู้สึกเลยนะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ทำไปข้างหนึ่งทุกคนดูสิ มันยกแบบเห็นได้ชัดเลยอะว้าวมากจริงๆนะคะ และนี่ก็คือหน้าก่อนทำนะคะ จะเห็นได้ว่าร่องแก้มของลีเนี่ยคือชัดมาก แล้วก็มีความหย่อนคล้อยเลย นี่ก็คือทำเสร็จแล้วสองข้างค่ะ หน้ายุงมาแล้วข้างแหลมเลยไหมทุกคน หน้าเล็กแล้วก็ยกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แบบเดฟสุดๆ คือ love มาก ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ของแถมโบท็อกฉีดหน้าใสแล้วก็ทำทรีทเมนต์อีกตรึม จุกๆไปเลยค่ะ ให้เขารู้ไปเลยออกจากเดอร์มาทิสหน้าต้องเป๊ะ ใครอยากหน้าเล็กหน้ายุงเป๊ะทุกองศาแบบนี้รีบไปจองคิวกับเดอร์มาทิสด่วนเลยค่ะ